นี่ครับเพื่อนๆ ก็เป็นจุลินทรีย์ที่ทำไว้นะครับ ผมไม่ได้เรียงตามวันเวลาทำไว้นะครับ ก็ จะเลือกเอาที่มันแดงที่สุดนะครับ จุลินทรีย์นะครับ ก็อายุอย่างน้อยสักหนึ่งเดือนนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวนี้ยังไม่เข้มเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวผมจะทำให้มันเข้มกว่านี้นะครับ ใส่เข้าไปอีกนะครับ เอาละครับเพื่อนๆ นี่ก็เป็นวันที่สามนะครับของการ เพาะไรด้วยจุลินทรีย์ของเรานะครับ สวัสดีนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับช่องตั้งเหลี่ยมBETTAนะครับ ก็ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อนๆก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาทดลองเพาะไรแดงนะครับ ด้วย จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ ซึ่งผมนะครับ ยังไม่เคยเพาะในส่วนนี้นะครับ แต่ ผมทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไว้นะครับ เยอะมากเลยนะครับ แต่ยังไม่มีเวลานำมาเพาะนะครับ หรือทั้งลืมด้วยนะครับเพื่อนๆ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะมาเป็นแบบ แลกเปลี่ยนความรู้นะครับสำหรับใครที่ทำการเพาะไรแดงด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงอยู่นะครับ ก็ สามารถคอมเมนต์นะครับคอมเมนต์บอก วิธีได้นะครับ ถ้าผมทำแล้วมันผิดพลาดนะครับ เพราะว่า คลิปนี้ผมจะมาทดลองทำครั้งแรกเลยนะครับเพื่อนๆก็สำหรับเพื่อนๆที่ยัง ไม่เคยทำนะครับ แล้วก็ อยากจะลองดูวิธีนะครับ เดี๋ยวเราไปทำพร้อมกันกับผมเลยคลิปนี้เลยนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวก่อนอื่นเราไปเอาจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก่อนนะครับ ที่มีอายุอย่างน้อยสักหนึ่งเดือนนะครับ ให้เขาเป็น เข้มๆสีแดงๆนะครับ ไปดูจุลินทรีย์กันครับ เอาละครับเพื่อนๆ นี่ก็จะเป็นจุลินทรีย์นะครับ สังเคราะห์แสงนะครับ ของเราที่ทำการ ทำไว้นะครับ ผมก็ไม่ได้จัดเรียงตามวันที่ไว้นะครับสำหรับส่วนนี้เนาะ ผมก็เลยจะเลือกเอาที่มันแดงที่สุดนี่แหละครับ ไปทำการทดลองนะครับนี่ครับ สำหรับสูตรจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ ก็เคยทำคลิปลงอยู่นะครับเพื่อนๆก็ไปลอง หาดูนะครับ นี่ครับเดี๋ยวเราจะไปตักเอาพันธุ์ไรแดงต่อนะครับเพื่อนๆ นี่ครับเพื่อนๆนี่ก็เป็น ไรแดงนะครับที่เราจะมาตักเอาแล้วก็ไปเพาะนะครับ นี่ครับไรตัวใหญ่นะครับ ในส่วนนี้นะครับ เป็นไรแดงสายพันธุ์มาโคเท่านั้นนะครับเพื่อนๆนี่ก็ อีกหนึ่งบ่อเพิ่งทำไปนะครับ เป็นไรแดงสายพันธุ์มาโคนะครับ สำหรับการเพาะเลี้ยงนะครับ เอาละครับเพื่อนๆสำหรับภาชนะที่ใช้เพาะทำการทดลองเพาะนะครับก็เป็น กระบะใหญ่นะครับ ซึ่งผมใส่น้ำไปสามสิบลิตรนะครับ โดยส่วนนี้อัตรา การใส่จุลินทรีย์นะครับ ผมจะ ตั้งแค่สีของน้ำนะครับพอผสมไปแล้วว่าจะเอาสีแบบไหนนะครับโดยเบื้องต้นผมจะ ให้มันเป็นสีชมพูนะครับเพื่อนๆผม เคยเห็นผ่านๆนะครับว่า ใส่เยอะก็ไม่เป็นไรนะครับไม่ตายนะครับแค่มันจะมีกลิ่นนะครับ กลิ่นของจุลินทรีย์นะครับนี่ครับ ก่อนอื่นเราจะใส่จุลินทรีย์ก่อนนะครับเพื่อนๆสำหรับจุลินทรีย์นะครับ ก็อายุอย่างน้อยสักหนึ่งเดือนนะครับ เพราะถ้าจะให้ดี เจ็ดแปด เดือนนะครับจะ มีปริมาณจุลินทรีย์เยอะนะครับ โดยส่วนนี้มันจะร้อนหน่อยนะครับเพราะว่าเอา มาจากแดดนะครับเขาสังเคราะห์แสงเข้าไปนะครับเพื่อนๆสังเคราะห์แสงดูดความร้อนดูดแสงเข้าไปนะครับเพื่อเป็นอาหารของเขานะครับ นี่ครับ เดี๋ยวนี้ยังไม่เข้มเท่าไหร่ครับเดี๋ยวผมจะทำให้มันเข้มกว่านี้นะครับ ใส่เข้าไปอีกนะครับ ผมก็จะอัปเดตให้นะครับ ผมไม่ได้เสียดายนะเพราะว่าผมทำไว้เยอะแล้วก็ทำง่ายด้วยนะครับสูตรจุลินทรีย์นะครับ นี่ครับ น้ำเป็นสีชมพูอ่อนๆนะครับเพื่อนๆก็หลังจากนั้นก็ปล่อยไรแดงนะครับเพื่อนๆครับ ที่เราเตรียมไว้นะครับนี่ครับ เดี๋ยว ผมจะอัปเดตให้นะครับ ว่า วันที่สองที่สามมันจะ มีการแตกตัวหรือเปล่านะครับ โดยเบื้องต้นจะทำแค่นี้ก่อนนะครับจะ เพาะแค่นี้ก่อนนะครับด้วยจุลินทรีย์เฉยๆนะครับ ถ้าเพื่อนพี่เพื่อนๆพี่ๆที่กำลังเพาะ หรือว่าใช้จุลินทรีย์อยู่ก็สามารถคอมเมนต์ แนะนำผมได้นะครับ ผมก็มาสูตรมั่วๆก่อนครับ ก็รอดูไปอีกนะครับเดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูนะครับสำหรับวันถัดไปนะครับ เอาละครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะมา ดูไรนะครับสำหรับวันถัดมานี่นะครับ ก็เป็นที่เราเพาะไว้นะครับเพื่อนๆสูตร เจ้าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ ในส่วนนี้นะครับเพื่อนๆถ้าอยากให้ผมแนะนำทำ เทคนิคไหนก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับสำหรับสูตร จุลินทรีย์นะครับ อาจจะทำเป็นหยดน้ำ หยดอาหารลงไปเรื่อยๆหรือว่าทำเทคนิคไหนก็บอก คอมเมนต์บอกผมได้นะครับเพราะว่า ผมยังไม่เคยเพาะนะครับสำหรับเจ้าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ หรือว่าจะเพาะ ในร่มหรือว่าในแดดนะครับกลางแดดนะครับก็สามารถ คอมเมนต์บอกผมได้นะครับเดี๋ยวผมจะ ลองทำดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นไรนะครับสำหรับวันที่สองแล้วนะครับนี่ครับ มันจะเป็นคราบนะครับ เป็นเกล็ดๆข้างบนนะครับเป็นผิวน้ำอยู่ผิวน้ำนะครับ นี่ครับ ส่วนไรอยู่ข้างล่างนะครับนี่ มันก็แตกตัวก็ถือว่า โอเคนะครับเพราะว่าผมไม่ได้ใส่ จุลินทรีย์เยอะนะครับ น้ำตรงนี้ก็ยังไม่มีกลิ่นนะครับแต่ถ้าเราแตะน้ำขึ้นมาดูจะมีกลิ่นนิดหน่อยนะครับ นี่ก็จะเป็นไรที่มันแตกตัวนะครับอยู่ข้างล่างครับ จะดูไร แข็งแรงมากเลยนะครับว่ายน้ำเร็วนะครับ นี่ครับ นี่ก็จะเป็นวันที่สองเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้สามวันนะครับ เดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้อีกนะครับเพื่อนๆ ถ้า สูตรในร่มยังไม่โอเคเดี๋ยวเราไปลองใส่แดดดูนะครับเพาะในแดดดูนะครับเพราะว่า จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมันใช้แดดเป็นอาหารนะครับ มันอาจจะ ดีกว่านี้นะครับนี่แต่แต่เยอะอยู่นะครับนี่ครับ ครับเดี๋ยวก็รอติดตาม วันถัดไปอีกนะครับ เอาละครับเพื่อนๆนี่ก็เป็นวันที่สามนะครับของการ เพาะไรด้วยจุลินทรีย์ของเรานะครับ โดยวันที่สามนี้ครับน้ำจะใสแล้วนะครับ น้ำเริ่มใสแล้วนะครับเพื่อนๆแต่มันมีปัญหาตรงที่มันเป็นคราบเขม่านะครับ ผิวน้ำนะครับนี่ครับ ที่มันทำให้เรามองไม่ค่อยเห็น ไรแดงนะครับ ไม่รู้ว่าจากจุลินทรีย์หรือว่าจากน้ำบาดาลนะครับเพื่อนๆลักษณะคราบแบบนี้นะครับส่วนใหญ่จะ อยู่กับน้ำบาดาลนะครับ พอดีผมเอาน้ำบาดาลนะครับมาใส่นะครับน่าจะ เป็นที่น้ำบาดาลหรือเปล่านะครับนี่ครับ นี่ครับไรแดงนะครับก็ยัง ยังมีอยู่นะครับ แต่ผมคิดว่าน่าจะ ถ้าโดนแดดเนี่ยน่าจะดีกว่านี้นะครับเพื่อนๆนี่ครับ ก็ถือว่าแตกตัวเนี่ยก็ถือว่า ก็โอเคนะครับก็อยู่ในระดับหนึ่งนะครับ นี่ครับ เนี่ยข้างๆก็ยังมีนะครับนี่ครับ ไรตัวเล็กก็ยังมีนะครับ เนี่ยมันก็ยังมีไปหมดทุกที่นะครับนี่ครับ อ่าเดี๋ยวเราก็ค่อยพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับสำหรับ อ่าสูตรจุลินทรีย์นะครับเดี๋ยวเราค่อยไปลอง ทดลองบ่อ ที่โดนแสงบ้างนะครับ สำหรับบ่อที่อยู่ในร่มก็ถือว่าถ้าเปรียบเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับในการแตกตัวก็อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอ้ยังไม่ได้ดีอะไรสักเท่าไหร่นะครับสำหรับในร่มนะครับ ผมให้ไว้แค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเดี๋ยวเราค่อยไป ทดลองกลาง เอ่อไม่ใช่กลางแจ้งครับแบบมีแสงแดดโดนนะครับ แบบข้างนอกชายคานะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราค่อย ไปทดลองกันแล้วก็ไปเปรียบเทียบกันดูว่า อัตราการแตกตัวจะดีหรือเปล่านะครับ เอาละครับเพื่อนๆอันนี้ก็เป็นวันที่สี่นะครับเพื่อนๆครับของการ เพาะไรแดงด้วยจุลินทรีย์นะครับ ตามจริงผมผมผมว่าจะปิดคลิปตั้งแต่วันที่สามแล้วนะครับก็คือจบคลิปไว้วันที่สามนะครับก็เลยไม่ได้รื้อไรนะครับก็เลยเอาไอ มาให้ดูวันที่สี่ตอนรื้อเลยแล้วกันนะครับค่อย ค่อยจบคลิปกันนะครับนี่ครับ เดี๋ยวเราจะมารื้อดูนะครับว่าจะ พอได้หรือเปล่านะครับ ตอนปล่อยเราก็ไม่ได้ปล่อยเยอะนะครับเพื่อนๆ อันนี้น้ำก็ยังเป็นสีชมพูอ่อนๆนะครับ ผม คิดว่ามันน่าจะเหมาะกับ ข้างนอกนะครับนี่ครับแต่ก็ยังมีไรนะครับมีเยอะอยู่นะครับ ผมก็ไม่เคยเพาะนะครับเพื่อนๆสำหรับจุลินทรีย์นี่นะครับว่าจะเพาะ ลองดูนานแล้วนะครับแต่ไม่มีเวลาสักทีนะครับลืมนะครับ คิดคอนเทนต์อย่างอื่นก่อนนะครับก็เลยไม่ได้เพาะสักทีนะครับ เอาจริงก็เยอะอยู่นะครับนี่ นี่ครับ นี่นะเพื่อนๆ เป็นไรแดงครับแดงแจ๊ดเลยนะครับเพราะว่ามัน จุลินทรีย์นะครับมันสีแดงครับ นี่ครับ ก็ยัง อพอได้นะครับพอได้อยู่นะครับ นี่ ถ้าเรา เติม สารอาหารลงไปอีกนะครับมันก็จะ โอเคกว่านี้นะครับอาจจะโอเคกว่านี้ครับ เดี๋ยวผม จะทดลองเพาะโดยต้นกล้วยดูนะครับเพื่อนๆก็กำลังหมักกล้วยอยู่นะครับ หมักต้นกล้วยอยู่นะ นี่อยู่ในนี้ก็ยังมีอีกนะครับนี่ นี่ครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับเพราะว่า มันทำง่ายๆนะครับ เพาะง่ายๆก็ ให้ปลาได้เป็นร้อยสองร้อยตัวเลยนะครับแค่นี้นะครับนี่ ครับก็เดี๋ยวติดตาม อี พี ต่อไปนะครับสำหรับ อี พี นี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ